สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้ตีพาทุกคนมาสายธรรมศาสตร์นะคะ ทุกคน ถนนก็ถนนธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์ล้วนๆนะคะ ทุกคนนี่คือถนนอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ตีเองก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าเป็นถนน อ่าพื้นที่ส่วนบุคคลหรือเปล่า หรือว่าเป็นถนนเชื่อมต่อหมู่บ้าน หรือเป็นถนนอะไรนะคะ ทุกคนรู้แค่ว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนที่แปลกที่สุดเลยนะคะ ทุกคน อ่าตีรู้แค่ว่าจุดนี้นะคะขึ้นน่าจะขึ้นกับอำเภอภูผาม่านนะคะ ทุกคน เพราะถนนเส้นนี้สามารถเชื่อมต่อจนถึง อ่าถ้ำอีเจียนะคะ ทุกคน คือตีเองมุ่งหน้าเพื่อจะไปถ้ำอีเจียนะคะ เพื่อนว่าสามารถลัดมาทางนี้ได้นะคะ วันนี้ตีเองได้มาเห็นโอ้โหถนนเส้นนี้รู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะอะไรรู้ไหมคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นเรื่องแปลกที่สุดสำหรับตีนะ ที่ได้เดินทางบนท้องถนนอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเดินทาง อ่า เป็นถนนเรียกว่าถนนคอนกรีตเนาะทุกคน ถนนลาดยางสวยๆงามๆนะคะ อันนี้ก็งามเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่งามนะ ถนนนี้ก็สะดวกสบาย แต่ว่าเป็นถนนลูกรัง เป็นถนนหินแห่ที่หาดูได้ยากมากที่อยู่ในประเทศไทยหรือว่าอยู่ที่ประเทศไทย ถ้าไม่มี ถ้าเป็นคน ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่จริงๆเนาะทุกคน จะไม่ค่อยได้เห็นได้พบได้เจอนะคะ ถนนแบบนี้นะคะ เป็นถนนแบบมีแต่ธรรมชาติสวยๆงามๆนะคะ ตัดผ่านทุ่งไร่ทุ่ง ว่าทุ่งไร่ทุ่งนาไหม มีค่ะ แต่มีน้อย แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ อ้อยนะคะ อ้อยแล้วก็วิวภูเขาสวยๆงามๆนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร การพืชการเกษตรเนาะนะคะ เทียงไร่เทียงนาแบบวิถีชีวิตแบบบ้านๆ มี อ่าไทยบ้านมาเสียหญ้าเสีย อ่าปลูกผักหักมีผักกำลังลงพื้นที่ไถไร่ไถนาก็มีนะคะ ทุกคนช่วงนี้เนาะกำลังจะเริ่มเข้าสู่ช่วงหน้าฝนนะคะ ฝนตกบางวันก็ตกบางวันก็ไม่ตกบางช่วงก็แล้งไปยาวนานเลยนะคะ แล้วก็ตกลงมาอย่างนี้ค่ะ ถนนถึงจะเป็นถนนลูกรังแต่สะดวกสบายนะคะ ถนนไปมาแบบสะดวกสบายแล้วค่ะทุกคนเนาะทางหนทางก็ดีนะคะทุกคนนะ อากาศก็ดีวิวก็สวยบรรยากาศยามเย็นกับวิวท้องทุ่งไร่ทุ่งนาไร่นาสวนนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ อันนี้เพิ่นน่าจะเริ่มเพิ่นเรียกว่าอะไรปลูกอ้อยหรือเปล่าเนาะทุกคนนะคะ เพิ่นจะใช้น้ำบาดาลนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ที่เป็น อ่า อะไรขึ้นมาเป็นท่อขึ้นมาเขียวๆเออสีเนอะสีฟ้าๆค่ะ ทุกคนจะเป็นท่อน้ำบาดาลนะคะ เป็นท่อน้ำบาดาลเพื่อจะจูบน้ำเอาน้ำจากใต้ดินขึ้นมารดน้ำนะคะ อยู่ที่นี่ไม่ค่อยเห็นมีแม่น้ำแต่ว่าอุดมสมบูรณ์นะคะ ต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจีนะคะ ทุกคนนะคะ ถนนหนทางที่หาดูได้ยากมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ ทุกคนหาดูได้ยากจริงๆนะคะ ไม่เชื่อถ้าไม่ใช่คนพื้นที่นะคะ หรือว่าถ้าไม่ใช่พื้นที่ส่วนบุคคลนะ จะไม่ค่อยหรือว่าจะไม่ค่อยเนี่ยจะไม่ค่อยมีให้เห็นเลยล่ะค่ะทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางคอนกรีตลาดยางเนาะทุกคนนะคะ อันนี้จะเป็นสวนปาล์มจะมีแต่ไร่แต่สวนทั้งนั้นเลยนะคะที่เห็นนี้นะ ตีว่าน่าจะเป็นถนนตัดผ่านพื้นที่ส่วนบุคคลหรือเปล่าเนาะนั่นแหละค่ะตีเองก็มาเป็นครั้งแรกนะคะ เพื่อจะใช้ทางนี้เป็นทางลัดเพื่ออ่าเข้าไปชมถ้ำผีเจียหรือว่าถ้ำค้างคาวนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะ ขึ้นกับอำเภอภูผาม่านนะคะนะคะ ทุกคนวิวธรรมชาติแล้วก็บรรยากาศบ้านๆวิวสวยๆงามๆนะคะ ทุกคนแล้วก็พืชการเกษตรที่กำลังเขียวงามบางอันก็กำลังปลูกกำลังข้าวก็ไร่นาก็บางบางพื้นที่เนาะส่วนนี้ช่วงนี้เนาะทุกคนเพิ่นก็เริ่มจะไถให้ไถนาบางคนก็ฝายแล้วนะคะ เพื่อต้อนรับฝนใหม่นะคะ ทุกคนนะคะหูอ้อยงามนะคะ ทุกคนอ้อยก็ขึ้นงามงามนะคะนะคะ วิวภูเขาบวกกับบรรยากาศตอนเย็นอย่างเงี้ยสวยมากเลยนะคะ อุดมสมบูรณ์จริงๆอยู่ที่เมืองไทยนะถนนเส้นนี้นะคะ ทุกคนใครได้เห็นถือว่าเป็นบุญตาใครได้เห็น ใครได้มาสัมผัสก็แล้วแต่ตีเองรู้สึกว่าเป็นความตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะส่วนใหญ่จะเดินทางด้วยถนนคอนกรีตและลาดยาง นานๆที่เจอครั้งหนึ่งนะคะ ที่ได้มาสัมผัสกับถนนลูกรังนะคะ ทุกคนได้สัมผัสกับถนนลูกรังแบบนี้นะคะ นานๆทีครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะไม่ค่อยมีให้เห็น ถ้าเราไม่ใช่คนพื้นที่อันนี้บังเอิญนะคะ ทุกคนบังเอิญมากก็คืออ่าถ้าจะพูดว่าหลงไหมก็ไม่ได้ว่าหลงนะคะ แต่ก็มาตามคำแนะนำของอ่าพี่น้องอ่าอยู่เขตนี้นะคะ เพื่อนแนะนำมาทางนี้ก็คือถ้าอยากได้วิวสวยๆงามๆนะคะ เพื่อนว่ามาทางนี้ก็สวยและงาม แต่ถนนค่อนข้างเพื่อนว่าถนนจะเป็นถนนลูกรัง แต่ตีก็บอกว่าชอบมากเลยนะคะ อยากเห็นถนนลูกรังอยู่ที่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าตีเองนะคะ ยังแบบนานๆทีเจอครั้งหนึ่งมันรู้สึกตื่นเต้นนะคะทุกคนเพราะอะไรอันนี้ไม่ได้วิจารณ์นะคือตีอยากให้เห็นถนนลูกรังอยู่ที่เมืองไทยคือเป็นถนนที่สะดวกสบายมากๆนะคะถนนนี้ไร้ฝุ่นนะคะทุกคนดูต้นไม้ใบหญ้าเลาะริมถนนนะไม่ได้เปลี่ยนสีนะยังสีคงเดิมเหมือนเดิมยังเขียวขจีนะคะแล้วก็ทุ่งให้ทุ่งนาถนนที่ตัดผ่านถึงแม้จะเป็นถนนลูกรังแต่เป็นถนนที่เขาเรียกว่าการเดินทางที่สะดวกสบายนะคะดูนะคะไม่มีแบบเขาเรียกว่าอุปสรรคใดๆนะคะคือถึงจะเป็นลูกรังแต่เป็นถนนที่ค่อนข้างแบบสะดวกสบายล่ะค่ะทุกคนเดินทางไปมาเดินทางขับรถขับรางไปได้มาได้ไม่ติดขัดอะไรนะคะเนี่ยพอมาถึงจุดนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตอีกนะคะทุกคนประมาณสัก ห้าหก กิโลได้นะคะทุกคนต่อมาก็เป็นถนนคอนกรีตแบบนี้แหละค่ะส่วนใหญ่อยู่ที่เมืองไทยนะคะถนนจะเป็นถนนคอนกรีตแล้วก็เป็นถนนลาดยางเนี่ยค่ะทุกคนถนนตัดผ่านหมู่บ้านถนนตัดผ่านทุ่งไร่ทุ่งนาส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนกรีตแบบนี้นะคะอันนี้เริ่มเข้าเขตหมู่บ้านแล้วนะคะทุกคนเนาะถนนใครที่ได้เห็นหรือใครที่ได้สัมผัสถนนลูกรังอยู่ที่เมืองไทยหรือว่ารีบดูนะคะรีบดูเดี๋ยวจะไม่ได้ดูเพราะอะไรถนนอยู่ที่เมืองไทยมีการพัฒนาไม่เคยหยุดไปวันนี้เป็นลูกรังไปวันหน้าไปเดือนหน้าเปลี่ยนเป็นคอนกรีตหรือลาดยางสวยหรูเลยนะคะทุกคนเนาะอยู่ที่เมืองไทยนี่คือเรื่องจริงนะที่ตีพูดนะคะอ่าคือเรื่องจริงนะจากการเป็นลูกรังแค่ไม่กี่เดือนก็ต่อมาก็จะเป็นลาดยางนะตอนนี้ก็ใกล้จะเข้าไปถึงถ้ำอีเจียหรือว่าถ้ำค้างคาวเลยเนาะทุกคนก็ใกล้แล้วนะคะก็วันนี้นะคะถ้าหากว่าตีทำภาพหรือว่าการพูดการเว้าการจาหรือการใช้ศัพท์ภาษาของตีถ้าหากผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆมาณที่นี้นะคะวันนี้ตีเองพาทุกคนชมบรรยากาศบนถนนอยู่ที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะคะซึ่งสถานที่หรือว่าอยู่ที่อำเภอภูผาม่านนี้หรือว่าจังหวัดขอนแก่นแถวๆนี้จะมีจุดท่องเที่ยวหลายที่หรือว่าใครที่ชอบแบบธรรมชาติวิวภูเขางามๆบวกกับวิถีชีวิตบ้านๆกับความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติหรือว่าสายป่าสายลุยสายเที่ยวชอบเที่ยวถ้ำชอบอ่าแบบท้าทายนะคะเดินป่าเดินเขาอย่างนี้เนาะทุกคนนั่นแหละค่ะเชิญมาเที่ยวที่นี่ได้นะคะทุกคนเขตอุทยานแห่งชาติภูผาม่านแล้วก็เชื่อมต่อจนถึงหรือว่าชอบล่องเรือล่องแพเล่นเขื่อนนะคะเขาเรียกว่าอะไรล่องแพนะคะทุกคนเนาะ ก็สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้นะเขตนี้จะมีครบแทบทุกอย่างนะคะทุกคนถนนหนทางสะดวกสบายคอนกรีตลาดยางหรือว่าจุดที่ตีผ่านมาตีเองก็เป็นครั้งแรกเนาะที่ได้เข้ามาที่นี่ตีเองก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอนะคะทุกคนบังเอิญมากๆถือว่าเป็นบุญตาบุญวาสนาของตีเลยนะที่ได้มาพบเห็นถนนลูกรังอยู่ที่เมืองไทยนะคะเพราะว่าเป็นถนนที่หาดูได้ยากมากเฉพาะอยู่ที่เมืองไทยนะคะถ้าไม่มีคนรู้ถ้าเป็นคนเขตนอกๆจริงๆที่ไม่รู้ถนนหนทางจะไม่มีทางได้หาพบหาเจอหรือว่าจะไม่มีทางได้เห็นนะคะถ้าไม่เข้าไปพื้นที่ส่วนบุคคลจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงนะที่ตีมาพูดมาเล่าให้ฟังเนาะเพราะว่าขนาดอยู่เขตอาชัยภูมิแท้ๆนะตีเองอะยังหาบอกได้เลยว่าแทบหาแทบจะไม่เจอเลยถ้าเราไม่เข้าพื้นที่ส่วนบุคคลจริงๆนะคะแต่อย่าเข้าไปสะสายนะคะเดี๋ยวโดนข้อหา